เราให้ Calciopoli คุณจะฟื้นความแบบความน่าแบบเชื่อถืออะไรมาภายในระยะ 2 ปีนะ
อืม
คุณจะถูกกระทืบซ้ำด้วยวิกฤตของยูโรโซนอยู่ดี
อืม
คือโอเคแหละมันอาจทำลายไปมันอาจจะไม่กลับมา สวยหรูเหมือนยุคปี 90 100%แต่ผมว่าอิตาลีกำลังสร้างหนทางใหม่ของตัวเองแล้วนะ
อืมอืม
What if อ่ะ
อืม อืมอืม
What if ตอนนั้นไม่มี Calciopoli
อืม
ลีกอิตาลียังจะชนกับพรีเมียร์ลีกตอนนี้ได้ไหม
เดี๋ยวทีนี้เนี่ยไอ้มันมีวิกฤตที่มันมีช่วงเก้าช่วง2000ที่เรารู้วิกฤต Subprime ใช่ไหม
อ่า
มันส่งผลต่อลีกอิตาลีไหม
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องปรึกษาเฮียวิทย์นิดนึง
<laughs>
Morning Well ป่ะครับ
ผมว่ามีส่วนนะเพราะว่ามันเหมือนกันว่าทำให้แบบ
มี เหมือน
ทุกอย่างมัน
เลยมาคอซ้ำกำซัดเนาะ
เออใช่ใช่
Calciopoli กระทืบซ้ำด้วยเรื่องของความนิยม
อืม
เรื่องของความโปร่งใส
อืม
แม่งมาถูกกระทืบซ้ำด้วยวิกฤต Subprime ปี 2008 หลังจาก
เออ
Calciopoli 2 ปี
อืม
เราให้ Calciopoli คุณจะฟื้นความแบบความน่าแบบเชื่อถืออะไรมาภายในระยะ 2 ปีนะ
อืม
คุณจะถูกกระทืบซ้ำด้วยวิกฤตของยูโรโซนอยู่ดี
เออมันก็กลายเศรษฐกิจมันแย่นักเตะใครก็อยากมาสภาพแวดล้อมไม่ดีนู่นนี่นั่น
ใช่ หนักเลยคือใครอยากจะมาลงทุนในช่วงนั้น ฉะนั้นปี 2008 2009 เป็นช่วงที่ฟุตบอลอิตาลีหรือจะบอกว่าในภาคพื้นยุโรปอะ
อืม อืม อืมอืม
โดนเรื่องเศรษฐกิจทั้งนั้น
อืม
ฉะนั้นช่วงนั้นอิตาลีเอง มันพอมีปัญหาทั้งยูโรโซนอะทำให้เศรษฐกิจทั้งหมดในยูโรอะชะลอตัว
อืม อืม อืมอืม
วิกฤตหนี้ที่กรีซ
อืม
ก็ไปดึงทั้งยูโรลงหมดเลย
อ่าอ่า
ทำให้อังกฤษแม่งเริ่มคิดถึงเรื่อง Brexit ขึ้นมาได้ตอนสมัยนั้นอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
หรือแม้กระทั่งพวกหนี้สาธารณะ
อ่า
ชื่อคุณไหมเหมือนถ้าเราฟัง Morning Well ทุกเช้าก็จะ
อ่าอ่าอ่านี่ฐานะ
มีหนี้สาธารณะตอนนั้นอิตาลีมีหนี้สาธารณะสูงสุดในยูโรโซน
อ่าอ่า อ๋อ
ฉะนั้น ไม่ดิต้องบอกอันดับ2รองจากกรีซ
อืม
กรีซหนักสุดรองมาอิตาลีส่วนเสถียรภาพทางการเงินคือลักษณะโครงสร้างของรัฐบาลอิตาลีอะ
อืม อืม
โครงสร้างทางการเงินโครงสร้างทางสังคมมันไม่ได้ดีอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นเรื่องของเสถียรภาพทางการเงินมันเลยแย่ไปด้วย
อืม
พอแย่เสร็จปุ๊บไม่มีนักลงทุนคนไหนอยากมาลงทุน
อืม
ทำให้ไม่มีการแบบ foreign direct investment อะเข้ามาเนี่ยไม่มี
อืมอืม
FDI เข้ามาในอิตาลีตอนนั้นเลย
อืม อืมอืมอืม
สุดท้ายแล้วคือนโยบายเศรษฐกิจก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรได้ดี
อืม
ทุกอย่างมันเกิดจากการที่การเมืองมันก็ไม่โอเคด้วยตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดี
อ่า
เอ๊ะแม่งเรากำลังพูดถึงประเทศไทยปี
อ่าอ่า ประเทศตัวเอง
2005ป่ะ
<laughs> เออแต่ถ้ามองว่า มันเศรษฐกิจมันแย่ทั้งยุโรปใช่ไหมแต่ทำไมลีกอังกฤษหรือลีกเยอรมันก็ดีเนี่ย
อ่า โอ้ถามได้ดี
มันยังมีลีกอื่นอย่าง
อืม
ลีกอังกฤษลีกสเปนใช่ไหมที่อยู่ยุโรปเหมือนกันลีกเยอรมันสามลีกเนี้ยก็ยังไม่ได้ถือขนาดแย่มียังมีคนดูมีเม็ดเงินมีอะไรเข้ามาอยู่
อืม นี่ถามได้ดีเพราะว่า เราก็ยังดูบอลลีกอังกฤษเหมือนเดิม
อ่าใช่
ลาลิก้าก็บูมเป็นพลุแตกขึ้นมา
อืม เออ
พูดถึงที่เรียกัน ทำไมอังกฤษรอด
อืม
branding มันดี
เออจริง
branding ของพรีเมียร์ลีกแม่งดี
อืม
พื้นฐานนี้โดยเฉพาะโซน Southeast Asia เราเนี่ย
เออดูมันไปอังกฤษทั้งนั้น
หรือแม้กระทั่งดูบอลลีกอังกฤษทั้งนั้น
อืม
หรือแม้กระทั่งข้ามไปจีนก็ได้จีนก็ดูบอลลีกอังกฤษทั้งนั้นหรือแม้กระทั่งแบบพวกแอฟริกาพวกประเทศรวยๆในแอฟริกาเนี่ยเขาก็ดูบอลลีกอังกฤษอย่างไนจีเรียเนี่ยคนไนจีเรียแม่งชอบแมนยูชิบหายเลย
อืม อืม อืมอืม อืม อืม อืม
เขาเคยบอกว่าคนไนจีเรียแม่งชอบแมนยูมากแต่โอซิมเฮนไม่มาแมนยูแล้วนะ
อ่าอ่า เขาเห็นฟอร์มนี้เขาไม่อยากมา
คือ ไม่มาเลยคือเรื่องระบบลิขสิทธิ์ทีวีเรื่อง
เออ
branding
อ่า
มันทำให้บอลอังกฤษมันก็ต่อให้โดนกระทบจากเรื่องของวิกฤตทางการเงินอะ
มันยังมีเงินอื่นๆเข้ามาสนับสนุนได้ใช่ไหม
อีกอย่างหนึ่งอังกฤษแม่งไม่ได้ใช้เงินยูโร
อืมไม่ใช่บอลอ่ะอย่างเยอรมันนะ
อังกฤษใช้เงินปอนด์ด้วย เรื่อง เยอรมันเนี่ยมันมีกฎ50+1อยู่
อืม
เอ้ยเออมันมีกฎ50+1อยู่มันทำให้บอลเยอรมันอะ เรื่องการถือหุ้นอะมันยังเป็นพวกแฟนบอล
อืม อืม
มันยังไม่มีบริษัทไหนที่แม่งไปถือหุ้นแบบคนเดียวโดดๆยกเว้นฮอฟเฟนไฮม์
อ่าอ่าอ่า
ยกเว้นฮอฟเฟนไฮม์เป็นเจ้าของ
อืม
SAP อ่ะ
อืมอืม
เป็นเจ้าของเกินเพราะเขาแต่เขาแบบเหมือนค่อยๆทำมานานนะหรือแม้กระทั่งอาร์เบไลซิกอาจจะมีอยู่
อ่า อ่า อ่า
หรือถ้าจำไม่ได้มีไม่กี่ทีมก็จะมีไบเออร์อีกทีมหนึ่ง
อ่า
ที่เหลือคือระบบ50+1หมดฉะนั้น
อืม
เรื่องของความแบบ strict เรื่องของการเงินอะเขาสูงกว่าอิตาลีเยอะ
อืม อืมอืม
ทำให้บอลลีกเยอรมันอะ
อืม
ไม่ล้ม
อืม
ส่วนถ้ามองสเปนสเปนจริงๆเป็นประเทศที่โดนวิกฤตการเงินเยอะเหมือนกันเพราะบาเลนเซียก็แทบพัง
อืม อืม อ่าอ่า
แต่จะเห็นว่าเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาตอนนั้นไม่พังแต่บาร์เซโลนามาพังช่วงโควิดนะ
เออเออใช่
ช่วงนั้นเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาไม่พังเพราะอะไรเพราะแม่งมีโรนัลโดกับลีโอเนลเมสซี่
อ๋อเป็นช่วงก็เรียกตัวแบกมาพอดีสวนกระแสขึ้นไปพอดี
ใช่มันเป็นตัวช่วงแบกพอดี มันทำให้แบบแม่งมีคนแบกลีกอยู่
เออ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 
คือทำให้ทุกคนแบบโหแม่งอยากดูเมสซี่ว่ะ
เออเออเออ
อยากดูเนี่ยบูสเกตซาบี้
เออ
อิเนียสตาใครๆก็อยากดู
เออ จังหวะมันอยู่ใน timing คือลีกก็แข่งกันแค่สองทีมอ่ะแต่กลายว่าสองทีมเนี่ยมันอิทธิพลต่อทั่วโลก
ใช่ ใช่ มันอิทธิพลมาก
ใช่ไหม
คือเมื่อกี้เราบอกว่าพรีเมียร์ลีกอาจจะอิทธิพลแถวโซนเอเชีย
อืม
ไปดูอเมริกาใต้ดิ
อ่า เออ
แม่งเรอัลมาดริดบาร์ซ่าทั้งนั้นแหละเออเขาก็ดูกันทั้งนั้น
เออเออเออ เออ
ฉะนั้นเรื่องความนิยมในต่างประเทศเองลีกสเปนอาจจะเป็นลีกที่ได้รับความนิยมถ้าพูดถึงเทียบกันทั่วโลกนะเขา
อืม อืม
ชนกับอังกฤษได้เลย
อ
แต่ในขณะที่ลีกอิตาลีอะ
ืม อืม
เรื่องที่เราพูดมาเมื่อกี้
อืม
ไม่มีเลย
เออจริงไม่มี magnet อะไรตุ๊ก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 ทีนี้ดูมันเศร้ามากๆนะทีนี้อยากรู้แล้วเมื่อไหร่อิตาลีแล้วมันฟื้นอ่ะเมื่อไหร่ช่วงเวลา
ใช่ เออ ถ้าเราไล่ไทม์ไลน์กันเลย ถ้าเราลองไล่ไทม์ไลน์นะ อิตาลีเริ่มฟื้นช่วงไหน อ่ะไล่ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะ คือหลัง 2006 มาเนี่ย อิตาลีเริ่มพังใช่ปะ
อืม
2010 ถึง 2015 เนี่ย เรามองว่านี่คือช่วงแบบ ลงต่ำนะ
อ่าต่ำสุดแล้ว
โควต้า UCL จาก 4 ทีมเหลือแค่ 3 ทีมด้วย
อ่าอ่าอ่า
เออ สโมสรแม่งรวนไปหมดเลย
อืมอืมอืม
อินเตอร์แม่งก็รวน
อืมอืม
อินเตอร์แม่งเงินก็แบบตอนนั้นที่แบบเหมือนแบบพยายามจะแบบดันขึ้น
อ่าดันขึ้นมาแต่กลายว่าอ่าอ่า
ใช้เงินเยอะเกินตัว โดนเหมือนกัน
อ่า
มิลาน
อ่า
โดนเจ้าของโดนจีนมา take
อืม
ปรากฏจีนแม่งเป็นจีนแบบจีนเตี้ย
G R R สันเจิ้นสันเจิ้น
เออแม่งแบบเออเซินเจิ้นแม่งเงินแบบ
อ่าอ่า
หลอกๆอ่ะเออแล้วก็ร่วงมาใช่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
Juventus ก็เริ่มกลับมาแบบมีหน้ามีตาเขาเริ่มฟื้นกลับขึ้นมา
อืม อืม
ต้องบอกว่าช่วง 2015 ถึง 2018 อาจจะเป็นช่วงที่
อืม
Juventus เป็นความหวังของลีก
อืม
เป็นตัวแบกลีกเพราะยูเว่เข้าชิง UCL 2 ครั้ง
อืมอืม
2015 กับ 2017 แต่ก็ไม่รอดนะ
อืม อืม
ก็แพ้ทั้งคู่ในนัดชิงอะไรเงี้ยคือแต่สโมสรอื่นอะแม่งยังมาขึ้นแข่งกับยูเว่ไม่ได้จำได้ว่าช่วงที่ยูเว่เป็นแชมป์รัวๆยาวๆช่วงที่ปีโล
อืม อืม เราจำได้จำได้ช่วงนั้นช่วง ปี
แม่งย้ายไป
อ๋อปีโลย้ายไปยูเว่
ยูเว่
แล้วมีพ็อกบาไหม
มีป็อกบาตัวเทพเลยอะ
<laughs> อ๋อ
เขาไป dab อยู่ช่วงนั้นเขา dab อยู่ที่ยูเออใช่
เออเออโอ้ยตอนนั้น peak เลยตอนนั้น peak เลย
พอมาช่วง 2019 ถึง 2023อะผมรู้สึกว่าลีกอิตาลีเริ่มมีแรงบันดาลใจ
อืม อืม
แรงบันดาลใจอาจจะเกิดจากยูโร 2020 ก็ได้
อืมอืมอืม
พออิตาลีได้แชมป์ยูโร 2020 ผมรู้สึกว่าทีมเล็กๆต่างๆอะไม่ว่าจะเป็นอ่ะ
อืม
ไม่เล็กแล้วไงอินเตอร์กลับเข้ามาชิง
อืม
UCL ใช่ป่ะ
อืม
หรือนาโปลีคว้าแชมป์
อืม
Serie A ในรอบ 33 ปี
อืม
หรือว่าฟิออเข้าชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกเงี้ยเออโรม่าเข้ามาเป็นแชมป์ยูคอนเฟอเรนซ์
อืมอืมอืม อืม
ผมว่ามันเริ่มมีแบบแรงบันดาลใจหลายอย่าง หรือเจ้าของมันก็ดูเชื่อถือได้อย่างอินเตอร์ได้เจ้าของจีนมาเป็นเจ้าของจีนที่ไว้ใจได้ด้วยอะไรเงี้ย
ที่จะทำให้ไปต่อ อืม
คือนอกจากอินเตอร์ได้ซูนิงใช่ป่ะ
อืม
มิลานได้เรดเบิร์ดของอเมริกามาใช่ป่ะ
อืมอืม
โรม่าได้ฟิตกิน
อืม
กรุ๊ปมาคุมอย่างเงี้ยเออมาให้เงินเนี้ย
อืม อืม
คือมันเป็นช่วงที่ระบบของทีมยุคเก่ามันเริ่มล่มสลาย
อืมอืม
มันเริ่มเคลียร์
เหมือน set zero แล้วเริ่มใหม่อ่า
ใช่แล้วเริ่มใหม่
อ่า
คือผมก็คิดว่าเจ้าของใหม่ทั้งหลายอ่ะ
อืม
มันจะมาในระบบการบริหารงานที่เป็นแบบ
professional มากขึ้น
professional มากขึ้นแล้วดูมีความเป็น
อ่า
international มากขึ้น
อ่า
มากกว่าตอนที่เป็นอิตาลีที่มีความ local
อ่า
ความเป็นสไตล์อิตาลีนั้นด้วยเออ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ลีกก็เริ่มมีแผนในการพัฒนาพวกโครงสร้างต่างๆเข้ามาใหม่แล้ว
อ๋อ
ต่อไปเวลาโดนวิกฤตทางการเงินก็อาจจะไม่ล้มง่ายแล้ว
อืมอืม
ต้องรู้ว่าปรับตัวยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือแล้วก็คงไม่มีใครใช้เงินหรือใช้พลังอำนาจบ้าคลั่งแบบ Calciopoli แล้ว เพราะ Calciopoli เหมือนเป็นการตีตาป้องว่ามึงโกง
อืม อ่าอ่าอ่า
เออ นั่นแหละ มันก็เริ่มทำให้แบบรู้สึกว่าแบบลีกอิตาลีเริ่มกลับมา และอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้มึงบอกอะ
อืม
Coverciano
อืม
มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แทคนิคอิตาลีแม่งไม่เสื่อมคลาย
อืมอืม
ซิโมเน่อินซากิอย่างเงี้ยหรือเทียโกมอตตาหรือชูเลสไอ้อะไรนะไอ
อืมอืม อืมอืม อืม
อันเชลติก็ยังอยู่สปาเลตติก็ยังอยู่ในปัจจุบันคือเขายังยืนในระดับแบบ
อ่าใช่ ยังมีพื้นที่ในระดับ
top
top ของยุโรปอยู่
ใช่ในภาคพื้นยุโรปอยู่
อืมอืมอืม
อิตาลีมีแผนการเล่นที่ฉลาดมากในยุโรปอยู่ดีอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คือถ้าถามว่า Calciopoli จบลงแล้วจริง ๆ หรือยังเนี่ย จบลงแล้วในทางคดี
อืม
แต่ Impact มันยังมีกระทบกับอิตาลีไปเรื่อยๆคือเขาก็พยายามอยากล้างภาพนี้แหละ
อืมอืม อืมอืม
อยากล้างภาพนี้ อยากให้เวลาพูดถึง
อืม
เหมือนเมื่อก่อนที่เราพูดว่า คาเดนาโช
อืม
ต้องพูดถึงอิตาลีเขาอยากให้คำนี้แม่งขึ้นมาใน
อืม
Google ก่อนคำว่า
เข้าโจบุรีอ่า
Calciopoli อ่ะเออเขาอยากให้คำนี้แม่งขึ้นมาก่อน Calciopoli เขา
เป็น positive มากกว่า negative อืมอืมอืม
ใช่ใช่ คือมันก็จะเห็นข่าวดีของลีกอิตาลีที่มันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆว่าทีมเริ่มกลับเข้าไปเล่นในรอบลึกๆของยุโรปได้แล้วเนาะ
อืม
หรือว่าแข่งก็สูสีมากขึ้นอย่างตอนนี้ลีกอิตาลีสูสีไหม
ใช่ สูสี
อ่ะนาโปลีอย่างเงี้ยอ่ะนาโปลีก็มาสูสีอะอินเตอร์ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วได้อย่างได้แชมป์ในอตาลันต้าอย่างนี้ยังได้แชมป์เลย
อ่ะอตาลันต้าอย่างเงี้ยหรือโบ
ไปอัดได้ไปอัดไอ้นี่เลยดูเส้นอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
ใช่ โบโลญญาอย่างเงี้ยโบโลญญาแม่งก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็แบบเอ้ยแม่งมีทีมอะไรขึ้นมาแข่งขันเงี้ยในขณะที่
อืมอืม อืมอืม อืม
Juventus กับ AC Milan จะ drop ลงไปบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือโอเคแหละมันอาจทำลายไปมันอาจจะไม่กลับมา สวยหรูเหมือนยุคปี 90 100%แต่ผมว่าอิตาลีกำลังสร้างหนทางใหม่ของตัวเองแล้วนะ
อืมอืม อืม
เอออิตาลีกำลังมีหนทางใหม่ของตัวเองหลังจากที่ผ่านช่วงแบบยุคมืดอ่ะ
อืมอืมอืม
ผ่านช่วงยุคมืดตัวเองไป
เริ่มมีแสงสว่างปลายอุโมงค์อาจจะเป็นจุดนี้มันหมายที่ทำให้อิตาลีเนี่ยกลับมาพังงาดอีกครั้งก็ได้
ใช่ใช่ อันนี้เอาไปให้แฟนแฟนช่องคิดแล้วดูแล้วกันว่า
อ่า
ถ้าวันนั้นอะ
อืม
อิตาลีไม่มีเหตุการณ์ Calciopoli อะ
เออ มันจะเกิดอะไรขึ้น
น่าคิด ใช่ป่ะ what if อะ what if ตอนนั้นไม่มี
อืม อืมอืม
Calciopoli
อืม
ลีกอิตาลียังจะชนกับพรีเมียร์ลีกตอนนี้ได้ไหม
อ๋อ
หรือว่าแบบ มีการแข่งขันที่สูงแบบเนี้ยพรีเมียร์ลีกไหมแบบเหมือนแบบแม่งแพ้ก็ได้ทุกทีมอ่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
หรือว่าเรื่องระบบการเงินเขาอาจจะดีกว่า
อืม
เยอรมันไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะดึงดูดสตาร์
อืมอืม อืม
เบียดกับทางลาลีกาได้เหมือนเมื่อก่อนไหมนึกออกแบบเมื่อก่อนสตาร์แม่งเบียดกันอยู่2ลีก
อืม อืม
ลาลีกากับกัลโช่เซเรียอาน่าคิดว่าถ้าคุณไม่มี Calciopoli
อืมอืม น่าสนใจ จะเกิดอะไรขึ้นอืม
เนาะน่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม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 
ก็น่าจะเป็นเรื่องราวของ
เกาโชบุรี
Football Tactic History Football Tactic History เรื่องของ
ใช่
Calciopoli ที่เราสรรหามาในหลายๆมุม
ครับผมโอเค
ก็อาจจะไม่ตรงกับแท็กติกซะทีเดียวแต่ว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องแล้วกัน
ใช่น่าสนใจถ้าคุณชอบกดไลค์กดแชร์กด
เนาะ
Subscribe และไม่พลาดสาระฟอลนายวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ